สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับบอยเด้อที่ดินยิ่งเจริญนะครับ วันนี้จะมานำเสนอแปลงใหม่นะครับผม1ไร่ราคา 250,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับนี่เดี๋ยวพาชมทางเข้าก่อนนะฮะ ทางเข้าอยู่ด้านนี้นะครับ เข้ามาลงจากถนนลาดยางนะครับ เส้นหลักลงมาแค่ 400 เมตรเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ถือว่าสวยนะครับ ข้างบ้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านกันล้อมรอบหมดเลยนะครับ ผมทางเข้าแปลง แปลงอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ฮะแปลงที่ดินแมคโครกำลังทำนะครับ แปลงใหม่ๆเลยนะฮะ250,000รีบมาจองนะครับ ช้าหมดอดนะครับ ผมป้าเดี๋ยวไปชมที่ดินกัน นะครับ ที่ดิน ข้างหลังนะครับ ผม1ไร่250,000 บาทนะครับ นี่นะฮะ รอบนี้หมดเลยนะครับ ผมเดี๋ยวจะทำถนนนะครับ ถนนจะเป็นกว้าง 6 เมตรนะครับ จะเข้าทางด้านนู้นนะครับ นี่นะฮะ เข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่หลายไร่อยู่เหมือนกันนะครับกำลังเตรียมทำผังที่ดินอยู่นะครับผม1ไร่250,000 บาทนะครับโฉนดคุดแดงนะครับผม ฟรีค่าโอนนะครับ น้ำไฟประปาขยายให้แน่นอนนะครับผมแปลงนี้นี่ก็เริ่มตั้งแต่ด้านนี้เลยนะครับ
Wow.
ด้านนี้หมดเลย ยาวไปถึงข้างหลังนะครับผมใครสนใจก็มาดูก่อนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะครับ1ไร่250,000 บาทนี่หายากเลยนะครับผมที่ดิน ในอำเภอนี้ก็คืออำเภอตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมด้านใน ก็มีครับเดี๋ยวผมพาไปดู มีสระน้ำ1ลูกนะครับ จะเป็นเนื้อที่2ไร่ราคา 450,000 บาทนะครับผมป่ะเดี๋ยวไปชมข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับป่ะ ครับนี่ครับ2ไร่นะครับ 450,000 บาทนะครับผมนี่ฮะ มีสระน้ำอยู่นะครับ ลอกไว้ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมสระน้ำนี่แมคโครกำลังทำงานเลยนะครับผม 450,000 บาทนะครับ2ไร่มีอยู่แค่2แปลงนะครับ ตอนนี้นะครับมี ขุดบ่อไว้ให้ด้วยนะครับมีสระน้ำเนี่ยน้ำเก็บน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ นะฮะ สวยๆนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็น1ไร่ซะส่วนมากนะครับ ก็จะเลยเข้าไปทางด้านนู้นด้วยนะครับ1ไร่250,000 บาทนะครับผม และที่แปลงเล็ก นะครับ เดี๋ยวมีแปลงเล็กให้ชมอีกนะครับผม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงเล็กกว่านี้นะครับ200 ตารางวาเราก็มีนะครับ200 ตารางวาแปลงเล็กจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ จะอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะครับ200 ตารางวา 150,000 บาท มาจัดมาเลยครับราคานี้ ฟรีค่าโอนค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างโฉนดคุดแดงแน่นอนนะครับผม ราคานี้มีไม่มากนะครับแปลงใหม่แปลงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมบอยเด้อที่ดินยิ่งเจริญนะครับหรือว่าเพจเดอะบอยที่ดินราคาถูกสุพรรณบุรีนะครับผม สนใจกริ้งกลางโทรมาได้ 083 942 4266 นะครับผมเจ้าของโครงการเองราคาพิเศษลดได้ทุกแปลงนะครับผมไปขอฝากไว้ด้วยนะครับผมไปสวัสดีครับ